ค่ะสำหรับนักศึกษาที่เรียนกฎหมายนะคะ ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบน iPhone ได้นะคะ ใครจะคิดคะว่าวันหนึ่งเราจะมีประมวลกฎหมายนะคะ บน iPhone นะคะ ท่านเข้าไปที่ App Store นะคะ และพิมพ์คำว่าประมวลกฎหมายนะคะ หลังจากนั้น นะคะ ก็จะเห็นประมวลกฎหมายอาญานะคะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประมวลกฎหมาย พิจารณาความอาญานะคะ ประมวลกฎหมายพิจารณาความแพ่งนะคะ เราลองไปคลิกที่ประมวลกฎหมายอาญาค่ะ เราจะเห็นว่ามีทั้งมาตรา1นะคะถึง101นะคะ เราลองดูมาตรา1นะคะ หมวด1บทนิยามค่ะ เราจะเห็นว่ามาตรา1ในประมวลกฎหมายนี้นะคะ โดยทุจริตหมายความถึงเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้ โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองและผู้อื่นนะคะ สามารถคลิกได้ที่สารบัญ นะคะ ดูสารบัญนะคะ หรือสามารถพิมพ์นะคะ พิมพ์มาตราเพื่อจะค้นหาได้นะคะ